สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Anime Rangers X นะครับผม ในตอนนี้นะครับอัปเดตหนึ่งนะครับได้ทำการปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งในอัปเดตนี้นะครับมันจะมีระบบต่างๆมากมายเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงยูนิตใหม่เนี่ยเต็มเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างบ้างครับในหน้าต่างนี้เนาะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ pass นะครับผมตอนนี้นะครับ Battle Pass เนี่ยมันจะเป็นในธีมของ Sakamoto Day นะครับผมไม่เคยดูเหมือนกันไปดูช่องอื่นมาอีกทีหนึ่งก็มันจะมีแจกยูนิตนะครับระดับ Mythic เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับเนี่ยตัวแรกคือจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นน้อง Candy ผมได้มาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนี่ครับ Killer Candy นะครับผมอันนี้คือตัวแรกนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นทำ pass ถึงก็จะได้มาเป็นตัวแรกเลยนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Umbrella หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะนี่เป็นน้องน้องล่มแต่ว่าตอนนี้ผมยังเล่นไม่ถึงอันนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่จะแจกใน Battle Pass นะครับเป็นฟรีนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเติมก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้ในเรื่องของวัตถุดิบข้างล่างเพิ่มเติมแล้วก็จะได้ตัว Mythic เนี่ยในระดับ Shiny นะครับผมแล้วก็จะมี Mega Punk นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว Sakamoto เองนะครับผมก็จะมีทั้งแบบ Mythic ธรรมดาแล้วก็ Mythic ที่เป็น Shiny นะครับผมก็จะมีประมาณสามตัวเนาะใน Battle Pass อันนี้เป็นซีซั่นแรกนะครับผมใครที่แบบอ่าอยากจะเติมอยากจะลองก็สามารถมาเติมได้เลยครับผมสบายๆครับแล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยที่มันอัปเดตก็จะเป็นในเรื่องของยูนิตใหม่ๆนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูดิโอ้โฮมีตัวละครจาก TokyoGhoul เนี่ยประมาณตัวถึงสองตัวเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ถือโอกาสได้มาสุ่มเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่าเดี๋ยวไว้รอก่อนตอนแรกอะมันอัปเดตแล้วตู้มันมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้สุ่มก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็อย่างต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Story ครับอ่า Story เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะครับนี่ครับ Ghoul City นะครับผมมีสิบ chapter เหมือนเดิมนะครับแต่ละ chapter เนี่ยมันก็จะมีของมีวัตถุดิบเนี่ยที่ต่างกันนะครับผมเราก็เล่น Nightmare ไปเลยแล้วก็ Ranger Stage เนี่ยของ TokyoGhoul นะครับก็จะมีมีทั้งหมดห้า stage นะครับผมอย่างถ้าเป็นถ้าเป็นในเรื่องอื่นเนี่ยมันจะมีแค่สาม stage ใช่ไหมแต่ว่า TokyoGhoul เนี่ยมันเป็นมันจะเป็นเรื่องแรกที่มีห้า stage นะครับใน Ranger Stage เนาะเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น stage หนึ่ง stage สองนะครับทุก stage เนี่ยจะมีทั้งวัตถุดิบแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Portal นะครับผม Portal เนี่ยมันน่าจะเอาไว้ลงแบบลงด่านพิเศษเนาะอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยได้มาแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูลิ้นพันครับลิ้นพัน อันนี้เป็น Ghoul City Portal ครับ ระดับหนึ่งนะ อันนี้คือระดับหนึ่งนะครับผม นี่ เป็น Secret นะครับ ซึ่งในประตูเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ในเรื่องของตัว Secret ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะในนั้น น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ แล้วก็รวมไปถึง เอ่อ ของรางวัลต่างๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะลง ลงโชว์เลยไหมอะ จะได้รู้เลยว่ามันเป็นยังไงครับ เพราะว่ามัน drop ง่ายอยู่แล้วแหละ มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้เลยนะครับ นี่ อ๋อ เราจะมีโอกาสได้ Crimson นะครับ นกฮูก แล้วก็จะมีเหรียญที่เป็นเหรียญเซลล์เนี่ยแน่นอนนะครับผม เป็นระดับ Nightmare นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองโซโล่เลยนะครับว่าไหวไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราเข้าไปใน Portal เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Portal เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า Portal เนี่ยระดับความยากมันยากแค่ไหนครับ โอ้โห บ้านะ หนึ่งล้านครับ ท่านผู้ชม บอสเลือดหนึ่งล้านนะครับ โอ้โห เป็นนกฮูกนะ เป็นกูนกฮูกนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม เอาเรื่อง ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ถ้าลง ลงกับทีมน่าจะดีนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคนเยอะเนี่ย ไอ้บอสตัวเนี้ยเลือดมันจะเยอะด้วยไหม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เรามี เอ่อ เขาเรียกว่าไง เอส นะครับ เป็นตัวแบกนะครับในทีม แล้วก็น้อง น้องกระต่ายครับ น้องกระต่ายแบกครับ อ่า ลองดูกันนะว่าเราจะมีโอกาสได้ไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม แสดงว่าถ้าเป็น Portal เนี่ยที่ระดับเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้เจ้าตัว Mythic ในเนี้ยเยอะขึ้นใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าตีไหวไหม ตอนนี้เหลือ ห้าแสน นะครับ อ่า แสดงว่าลงคนเดียวก็ไหวนะครับ ตอนนี้ผมมี เอส นะครับ ที่เป็น buff เซราฟนะครับผม ก็เลยคิดว่าน่าจะไหวอยู่ เวลหกสิบห้าเนาะ โอเคครับ ก็ตีๆไปครับ อ๋อ ลูกน้องไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีบอสไง เออ พอมีบอสแล้วมัน มันก็โหดขึ้นอย่างเงี้ย สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ตัวละครไม่ได้เยอะ หรือว่า Ranger เนี่ยไม่ได้เก่งมาก ก็อาจจะต้องทำทีมมาก่อนนะครับ หรือไม่ก็ buff โหดๆสักตัวสองตัวนะครับ นี่ ตอนนี้เราฆ่าบอสได้แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่โอเค เราก็เคลียร์ unit ครับ เดี๋ยวเราตีบ้าน เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เอาเรื่องอยู่นะ ยากจัด ได้ไหม ฮึบ อันนี้ อาร์ ซี Cell นะครับ เอาไว้แลกของครับ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ใช้เวลา หนึ่งนาทีครึ่งครับผม โอเคครับผม พอเราลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ในเรื่องของ อาร์ ซี ใช่ไหม อาร์ ซี เนี่ย เราจะต้องมาแลกตรงนี้นะครับ นี่ อาร์ ซี Exchange นะครับผม มันก็จะมีของต่างๆให้เราแลกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Queen Gay Box นะครับ เป็นกล่องนะครับ รวมไปถึง Death Shard หรือว่าเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นไอเทมในการ Evo ตัวละครนะครับผม นี่ครับ สองสาม ชิ้นนะครับ มีเนื้อ มีอะไร แต่ผมรู้สึกว่าในใน Queen Gate เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ตัว Secret ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามมาลงนะครับ ก็คือการที่เราจะมี อาร์ ซี ได้เนี่ย เราต้องพยายามขยันเล่นนะครับ เนี่ยครับ Ranger Stage เนี่ย เราต้องพยายามเล่นให้ได้ทุกอัน แล้วก็เล่นให้ได้ตลอดนะครับ มารีปุ๊บเล่นเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ Portal เนี่ยมันหาได้จากตรงนี้เท่านั้น ถ้าถ้าใครแบบว่ามีตี้หรือว่ามีเพื่อนเนี่ยก็พยายามพากันลงได้นะครับ สมมุติว่าคนนี้ได้ปุ๊บเราก็พากันไปลงกับคนนั้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็แยกย้ายกันไปฟาร์ม Portal ครับ พอคนไหนเนี่ยได้ Portal อะเราก็รวมกันไปลงครับ มันจะได้ อาร์ ซี เยอะเนี่ยอย่างแต่ถ้าลงคนเดียวเนี่ยมันอาจจะก็ได้แหละ แต่ว่าเราก็จะแบบใช้เวลานิดนึง โอ้โห ก็น่าจะเล่นยาวๆเลยครับ โอเคสำหรับอัปเดตคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ มันน่าจะมี unit เพิ่มแหละ แต่ว่าผมอะยังไม่ได้สุ่ม โอ้โห แบบเศร้ามากเลยอะ ไอตัวใหม่ๆมาก็ดันไม่ได้ไป summon โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน ส่วนในเรื่องของการอัปเดต เอ่อ passive หรือว่าต่างๆมากมายเนี่ย อาจจะต้องไปดู detail เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากเลย อาจจะให้ดูได้ไม่หมดนะครับผม มันเยอะจริงๆ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ